คำถามที่เพื่อนถามกันมาเยอะมากๆ ทำเค้กกล้วยหอมยังไงให้สีเข้มสวยแล้วก็นุ่มข้ามวันนะคะ วันนี้เบลจะมาชวนเพื่อนๆทำเลยค่ะ เค้กกล้วยหอมสูตรนี้อบก็ได้นึ่งก็ได้นะคะ นุ่มข้ามวันแล้วอร่อยมากๆ อร่อยตะโกนเลยค่ะ ไปลงมือทำกันทำง่ายมากๆ กล้วยหอมสุกงอมๆ สี่ร้อยห้าสิบ กรัม น้ำตาลทรายแดง หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม น้ำตาลทรายแดงสำคัญมากๆนะคะ น้ำตาลทรายแดงคนละยี่ห้อสีก็จะแตกต่างกันนะ ของเบลใช้เป็นของไร่ทิพย์นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ ว่าน้ำตาลแดงเหมือนกันนะคะ แต่สีเขาเนี่ยจะแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะ เพราะฉะนั้นเลือกใช้น้ำตาลแดงที่สีเข้มที่สุด น้ำตาลแดงต้องนำมาล่อนก่อนนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเขาจะเป็นเม็ดๆนะคะ ให้ล่อนก่อนใช้ แล้วก็ตามด้วยเกลือป่นเศษหนึ่งส่วนสามช้อนชา น้ำตาลทรายขาว ยี่สิบ กรัม แล้วก็บดผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ กล้วยของเราละเอียดพอดี น้ำตาลก็จะละลายพอดีเลยนะคะ พอเราบดกล้วยเสร็จแล้วให้พักส่วนนี้ไว้ก่อน ไข่ไก่เบอร์สาม สี่ฟอง กะทิ หกสิบ กรัม แล้วก็ตีผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีเลยค่ะ พอส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วก็ใส่กล้วยที่เราบดไว้แล้วนะคะ ลงไปได้เลย แล้วก็ตามด้วยน้ำมันรำข้าว สองร้อย กรัม ใช้น้ำมันอื่นๆแทนได้เลยนะคะ แล้วก็คนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีเลยค่ะ พอส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะคะ ก็ใส่แป้งสาลีบัวแดง สี่ร้อย กรัม ผงฟู สิบสี่ กรัม เบกกิ้งโซดา หก กรัม แล้วก็คนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ขั้นตอนการผสมแป้ง ถ้าใครมีเครื่องตีนะคะ ก็ใช้เป็นเครื่องตีได้เลยนะคะ พอส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วก็ไปเตรียมใส่พิมพ์ค่ะ พิมพ์ของเบลขนาดเขาคือ สามสองหนึ่งเจ็ด ทั้งพิมพ์อลูมิเนียมแล้วก็พิมพ์กระดาษ เราจะใส่ขนมลงไปให้ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพิมพ์เลยนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะพักส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ ไปทำเค้กที่จะอบกันค่ะ เค้กอบนะคะ วันนี้เบลจะอบในหม้อทอดไร้น้ำมันนะ อบได้ทั้งในหม้อทอดไร้น้ำมัน เตาอบ แล้วก็หม้ออบลมร้อนนะคะ ไม่ว่าจะใช้เป็นเตาอบ หม้ออบลมร้อน หรือว่าหม้อทอดไร้น้ำมัน ให้วอร์มก่อนนะ สัก ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ก่อนนำเค้กกล้วยหอมเข้าไปอบค่ะ เราจะอบด้วยไฟ หนึ่งร้อยหกสิบ องศานะคะ เวลาให้ปรับตามเตาของแต่ละบ้านค่ะ สำหรับเค้กกล้วยหอมนึ่งนะคะ ให้ตั้งน้ำไว้ให้เดือดจัดๆแบบนี้ก่อนนำเค้กขึ้นนึ่ง น้ำสำหรับนึ่งนะคะ ให้ใส่ สองถึงสาม ข้อนิ้ว วัดจากข้อนิ้วของเรา เราจะนึ่งไฟกลางค่อนไปแรงนะคะ สิบสาม นาที เวลาการนึ่งขึ้นกับขนาดของพิมพ์ ถ้าพิมพ์ที่ใหญ่กว่านี้ก็จะใช้เวลานึ่งนานกว่านี้หน่อยนะคะ พอเรานึ่งเค้กเสร็จแล้วนะคะ ให้นำเค้กออกจากพิมพ์อลูมิเนียมร้อนๆทันทีเลยนะคะสำหรับวิธีเก็บ พักเค้กไว้ให้เย็น เก็บใส่กล่องปิดฝาให้สนิท วางนอกตู้เย็นอยู่ได้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันขึ้นอยู่กับอากาศนะคะ วางในตู้เย็นอยู่ได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ วันค่ะ เค้กกล้วยหอมสูตรนี้เป็นสูตรที่หวานกำลังดีนะคะ ถ้าใครชอบหวานมากให้เพิ่มน้ำตาลทรายขาวได้เลยนะคะ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันเดี๋ยวเบลใส่สูตรไว้ให้อีกทีในคอมเมนต์ ถ้าใครมีคำถามไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ค่ะ เค้กกล้วยหอมสูตรนี้นุ่มอร่อยมากๆ ไปลองทำดูนะคะ